สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดนะ กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติ เค เอ็น แอล เอ ที่นำโดยกองพลน้อยที่หกและแนวร่วมปฏิวัติเนี่ย ก็สามารถที่จะยึดฐานที่มั่นแห่งสุดท้ายของกองทัพพม่าได้นะ ก็คือกองพันทหาร สองเจ็ดห้า นะ และข่าวนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันจากสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU เรียบร้อยแล้วล่ะ ว่า ในช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พศสองห้าหกเจ็ด เนี่ยก็สามารถยึดฐานที่มั่นตรงนี้ได้นะ และเห็นข่าวบอกว่า มีทหารจำนวน สองร้อย นายนะคะได้หนีไปทางสะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองเนี่ยเพื่อขอลี้ภัยนะ
และชาวเน็ตในพม่าเนี่ยก็ได้โพสต์ว่าเห็นรถถัง แล้วก็รถขนส่งทหารของกองทัพพม่าอยู่แถว เมืองผาอันนะเมืองเอกของรัฐกะเหรี่ยงนะ แล้วก็มีการติดตามเรื่อยๆนะว่าตกลงรถพวกนี้เนี่ย จะไปทางไหนนะก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าจะเข้าไปเมืองเมียวดีหรือเปล่านะแต่ตอนนี้คือยังไม่เห็นข่าวว่าล่าสุดเนี่ยรถถังพวกนี้อยู่ไหน
สำหรับรัฐกะเหรี่ยงเองเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ก่อนปีใหม่สงกรานต์นะคะแต่จะได้สิทธิ์ในการปกครองและแบ่งรายได้จากด่านการค้าชายแดนที่สำคัญอย่างเมืองเมียวดี ได้หรือไม่นั้นเราคงต้องรอติดตามกันต่อไป เพราะด่านการค้าชายแดน เมียวดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งของกองทัพพม่านะคะเพราะมีมูลค่าการค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างจาก กองกำลังพันธมิตรโกก้าง MNDAA ที่ได้รับสิทธิ์ในการปกครองและส่วนแบ่งรายได้จากด่านการค้าชายแดนจีนพม่า ชิงสุยเหอนะคะ งานนี้เนี่ยก็เพราะว่าทางการจีนเป็นตัวกลางในการ ให้ทั้งสองฝ่ายเจรจา ส่วนสาเหตุ ที่สำคัญนะคะที่ทำให้กองกำลังพันธมิตรโกก้าง MNDAA ประสบความสำเร็จนั้นน่ะ ก็เพราะว่าพวกเขาได้โชว์ผลงานช่วยทางการจีนปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่นะคะ รวมถึงเนี่ยจับกุมผู้กระทำความผิดทั้งหมดส่งให้ทางการจีนดำเนินคดี และล่าสุดเนี่ยจากการสอบสวนชุดของนายป๋ายสัวเฉินน่ะได้สาวไปถึงคณะทำงานของรัฐบาลเผด็จการทหารหลายคนนะคะ ระดับยศนายพลน่ะสิบกว่าคนนะคะ และตามรายงานข่าวของสื่อเมียนมาเนี่ยระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามมีนาคมนะคะในระหว่างที่ประชุมไฮแกนครั้งที่สี่นะคะตัวแทนของจีนเนี่ยก็ได้แจ้งให้พลโท มีนาย ซึ่งเป็นทีมเจรจาสันติภาพของพลเอกอาวุโสมิงอองไล ว่า มีรัฐมนตรีในคณะทำงานเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมออนไลน์ เราก็เลยได้เห็นข่าวที่ว่ามีการจับกุมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลตรีอองลินตูนซึ่งคนนี้เขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บังคับการเขตทหารตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีพ.ศ. สองห้าหกหนึ่งนะ ยศในขณะนั้นคือพันเอก และดูแลพื้นที่เมืองโกก้างและเมืองชิงสวยเหอนะคะและมีความใกล้ชิดกับ สี่ตระกูลดังในเมืองโกก้างนะ พอพลเอกอาวุโสมิงอองไหล ได้ก่อรัฐประหารในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. สองห้าหกสี่เนี่ย ก็ได้ย้ายพันเอกอองลินตูนเข้าเมืองหลวงเนปิดอร์นะ เป็นคณะทำงานของรัฐบาลเผด็จการทหารไปนะคะแล้วตำแหน่งของเขาก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและรองเสนาธิการนะ ตอนนี้นะเขาก็ถูกควบคุมตัวและสอบปากคำที่ เนปิดอร์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการที่รัฐกะเหรี่ยงจะได้ปกครองเมืองเมียวดีอย่างราบรื่น เหมือนตัวอย่างของกองกำลังพันธมิตร MNDAA โกก้างหรือเปล่านั้นนะก็ขึ้นอยู่กับว่า พวกเขาจะยอมให้ความร่วมมือทำลายแหล่งอาชญากรรมออนไลน์ที่อยู่ใน เค เค Park และซวยโกโกหรือชเวโกโกนะเพราะ เป้าหมายของทางการจีนก็คือต้องปราบปรามแก๊งอาชญากรรมออนไลน์พวกนี้ให้หมดนะคะ ถ้าเราสังเกตดูนะ หลายๆพื้นที่ในประเทศเมียนมาที่ไม่มีเหตุปะทะสู้รบอย่างรุนแรงเนี่ย ก็เพราะว่าผู้นำในพื้นที่เขายอมให้ความร่วมมือ ส่งผู้กระทำความผิดอาชญากรรมออนไลน์ให้กับทางการจีนนะคะอย่างที่รัฐว้า เมืองลานะแล้วก็ที่หมู่เจ้นะคะล่าสุดก็ส่ง ไปประมาณสี่ร้อยกว่าคนนะคะแล้วท่าขี้เหล็กเนี่ยก็ส่งนะแต่ยังไม่เต็มที่นะคะตอนนี้คือเหลือ พื้นที่สุดท้ายแล้วล่ะก็คือ เค เค Park และ ซวยโกโกนะคะ ถ้าเกิดว่ารัฐกะเหรี่ยงยอมให้ความร่วมมือเนี่ยงานนี้ทางการจีนอาจจะเข้ามาเป็นตัวกลาง ในการให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาหยุดยิงกันนะคะ เพราะถ้า หวังพึ่งทางการไทยเนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่า ทางการไทยสามารถที่จะไป กดดันหรือมีข้อแลกเปลี่ยนให้กองทัพพม่ายอมหยุดยิงหรือเปล่านะ โอเคค่ะ หวังว่าข้อมูลของวันนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะและขอให้ประชาชนในพื้นที่ ตามแนวชายแดนไทยพม่าเนี่ยปลอดภัยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย